くさぎ。
ลองดูซิถ้าเขาตกลงไปเขาจะตายไหม อ้า ตาย <laughs> โอ้โหสภาพ <laughs> เกิดใหม่ เกิดในบ้านด้วย แถมหาทางออกจากบ้านไม่ได้เจอ ทางออกอยู่ไหน <laughs> เอาติด ประตูติด เอาบั๊ก ขอบคุณ <laughs> โอ้บ้านเขามีเปียโนด้วยนะตัว เจ๋งมาล่ะ เราเปิดประตูแล้วเราก็ต้องปิด เอ๊ะ บ้านสวย ซานต้าอยู่ไหนอะ เขาเห็นของขวัญแหละ มองซ้าย มองขวา ไม่มีซานต้า ลองดูก่อน แสดงว่าเราเป็นเด็กเกเรนะเนี่ย ทำลายของขวัญของคนอื่นอย่างเงี้ย เอ้ย เอ้ย เจ็บสิคะ <laughs> โหดร้ายอ่ะ หนีอะหยิบของขวัญแล้วก็หนี จริงเหรอ อ๋อ ถ้าหยิบของขวัญลงไปเผาได้ จะได้1 point ช่วยกันทำงาน <laughs> อุ้ย โหดไป อ่ะ มันมอง อะไร มองหน้า คนขี้โกงอ่ะ ไว้ติดติดไว้ติด แน่นอนอ่ะ ว้าวว้าวว้าวตัวแพ้แน่เลย <laughs> อย่า อุ้ย หน้า